หากเอ่ยถึงชื่อ Mitsubishi RalliArt ครับ นี่คือสัญลักษณ์ของการแข่งขัน ดาการ์ แรลลี่ ซึ่งเป็น cross country rally ระดับฮาลือโหดของโลกครับ ล่าสุด Mitsubishi Motors ตัดสินใจส่งแบรนด์นี้คัมแบ็กเข้าสู่การแข่งขันแรลลี่สุดฮาลือโหดในระดับเอเชียครับ รายการ Asia Cross Country Rally ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 26 พฤศจิกายนนี้ ในเส้นทางสุดโหดของประเทศไทยไปยังกัมพูชา
僕はラリーは40年間参加してきましたけれども、楽しさ、喜び、これがね、やっぱりラリーの魅力だと思いますね。
การคัมแบ็กครั้งนี้ครับเต็มไปด้วยความคาดหวังครับเพื่อที่จะดึงความยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งของ Mitsubishi RalliArt และนี่คือการเปิดตัวทีมครั้งแรกครับ
今回出場にあたってね、我々3人のドライバーを用意いたしました。1人はね、インドネシアのリファト選手です。やっぱりスピードとね、兼ね備えてる非常に優秀なドライバーです。
MitsubishiRalliArt ครับประกอบด้วยนักขับฝีมือดีอย่างรีฟัสซุงกา ซึ่งเป็นนักขับมากประสบการณ์ชาวอินโดนีเซียครับเคยชนะในการแข่งขันอินโดนีเซียสปรินต์แรลลี่แชมเปี้ยนชิพมาแล้ว และแน่นอนครับนักขับหน้าใหม่ชาวไทยชัยพลโยธาผู้คว้าชัยในการแข่งขัน Thailand Autocross Championship โดยนักแข่ง 2 คนนี้ครับจะลงดวลความเร็วในการแข่งขันรุ่น T1 แบบ cross country รุ่น Prototype
チャイポン選手、彼はタイ人ですけども、非常に若くて速さは十分あると思います。もう一人の選手はサクチャイ選手、彼はねタイ人、パリダカ経験もあります。非常に優秀なドライバーだと思います。今回2回目のこのねテストにやってまいりましたけれども、もうほぼ80%ぐらいは車もチームもね全部仕上がってるんで。
ขณะที่ศักดิ์ชัยหานตระกูลครับอีกหนึ่งนักขับมากประสบการณ์ชาวไทย ลงแข่งขันภายใต้กระบะไททันคันที่ 3 ครับเป็นรถสนับสนุนให้กับทีม Mitsubishi RalliArt การเข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้ครับของ Mitsubishi RalliArt ครับมีทันมอเตอร์สปอร์ตประเทศไทยครับเป็นเจ้าของทีมโดยผนึกกำลังกับมิสเตอร์ฮิโรชิมาซูโอกะอดีตแชมป์ดาการ์แรลลี่ 2 สมัย และวิศวกรของ Mitsubishi Motors จะร่วมเดินทางไปกับทีมด้วยครับเพื่อที่จะให้การสนับสนุนด้านเทคนิคและเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมครับ Mitsubishi RalliArt ได้ทำการทดสอบความแข็งแกร่งของรถแข่ง Triton Rally Car เป็นระยะทางทั้งหมด 1,100 กิโลเมตรครับที่สนามแข่งออฟโรดกลางปีมอเตอร์พาร์คจังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับด้านเทคนิคตัวรถการลดน้ำหนักตัวรถและเพิ่มพละกำลังของเครื่องยนต์ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่และยกระดับการควบคุมที่คล่องแคล่วบนเส้นทางที่คดเคี้ยว นอกจากนี้ครับยังได้มีการทดสอบโช้คอัพตัวใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะ และการที่ให้รถนั้นมีเสถียรภาพในการควบคุมที่เหนือชั้นยิ่งขึ้น
We have a word. A racing driver always see one corner 1,000 times, and rally driver always see 1,000 corner one time. And then you have a very good hearing about the information that your co-driver is saying.
ไม่ต้องเร็วขึ้นครับ แต่ว่าต้องทำตัวผมให้เข้ากับรถมากที่สุดเร็วได้ช้าเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาชนะในการแข่งขัน cross country ได้ต้องคำนี้เลยครับ
ผมวิ่งแรลลี่มาเนี่ยประมาณ 30 กว่าปีละเบื้องต้นเราต้องรู้เรื่องบ้างยางยงรังแตกเนี่ยต้องเอาออกมาให้ได้นะครับ ทั้งรถทั้งคนนะฮะไปสู้กันเนี่ยไม่ใช่ว่ารถอย่างเดียวนะคนก็ต้องแข็งแกร่งด้วย
シークレットは <laughs> ないんですけど、ラリーアートはね、やはりスピリットですね。やっぱりみんなのね、情熱とか、もう魂がね、こうギュッと凝縮して。
ถ้ามอง RalliArt นี่คือก็เป็นทีมแข่งเกิดมาต้องแข่งเลยครับ ถ้าเจออะไรยากๆก็รู้สึกท้าทายแล้วก็อยากจะเอาชนะมันให้ได้ครับ
It is the durability, the thing that you always wanted in one car that can bring you anywhere. This car, you can rely on this one. And the suspension part is the biggest secret of success. For me, RalliArt is not a brand, but RalliArt is part of my belief.
はい、確実に車毎日進化してるんで、男らしい車に仕上がってます。
และนี่คือบทสัมภาษณ์ของนักแข่ง เส้นทางของการแข่งขันสุดโหดครับของ Asia Cross Country Rally นั้นจะใช้เส้นทางระหว่างพรมแดนของประเทศไทยครับมุ่งหน้าไปยังกัมพูชา ซึ่งแน่นอนว่าเต็มไปด้วยกับดักของธรรมชาติ ที่จะรอคอยนักขับจากทั่วโลกลงแข่งขันในรายการนี้ครับ มาติดตามครับและส่งแรงใจแรงเชียร์สำหรับทีม MitsubishiRalliArt กับการแข่งขันครั้งนี้ เพื่อที่จะคว้าชัยชนะมาสู่ประเทศไทยให้ได้
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.